ดิฉันตั้งใจว่าวันนี้ฉันจะอยากออกกำลังกายในบ้าน
ซาร่าคุณรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
เดถอยหลังหนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วถอยหลัง
คุณรู้สึกยังไงอ่ะ เฮ้ยซาร่าฟังกูด้วยซาร่า ทำไมกูอยู่ในโลกของ Direct Sale อยู่คนเดียวเนี่ย
อ่ะแล้วถ้ามันพลาดอ่ะ
แล้วก็มาทางนี้ ห้ามพลาดไงห้ามพลาดไง สิบที่ โอเค
โอ้ยตัวสั่นแล้วแมนนี่
เก่งไว้เก่งไว้ดีเก่งโอเค ขออีกรอบนึง
อันนี้อย่ากวนส้นตีนได้ป่ะ
แมนนี่ไม่ทำอย่างนี้กับเขานี่เขาทำเร็วกว่าแมนนี่ตั้งเยอะ
แม่เมื่อยมากเลยอ่ะ
ไป
ให้เร็วกว่านี้อีก
ไม่ไม่ได้ส่งแต่แขน
เร็วกว่านี้อีก
มันต้องอย่างนี้ป่ะ
นี่ถ้าขี้เกียจอะไปนอนก็ได้ ไม่ว่าจะท่าไหน ผมก็สบายมาก อัพอัพ
สวัสดีค่ะ นาว ยูซี เอมี่ วันนี้นะคะจะเป็นการออกกำลังกายค่ะนี่ค่ะใส่ชุดเตรียมพร้อมแล้วนะคะใครที่อยากจะฟิตหุ่นนะคะหรืออยากจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงวันนี้นะคะก็จะมีท่าต่างๆที่สามารถทำตามได้มีประโยชน์อยากจะ healthy ก็ต้องดูทางนี้ค่ะวันนี้นะคะมีนัดน้องชายมี่นะคะเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวนะคะมาที่บ้านเดี๋ยวไปดูซิว่าอยู่ไหนกัน เอาละค่ะดิฉันจะไปวิ่งนะ อยู่ไหนอะ นี่ นี่
คือพอเวลาเพิ่มความเร็วเยอะแล้วพอแบบเริ่มจะไม่ไหว heart rate มันร้อยแปดสิบเงี้ย พี่ก็จะเริ่มชะลอแล้ว
อ่าจริงๆเวลาเราวิ่งเราอาจจะไม่ต้องฝึกแค่คุม pace ตลอดเวลาก็ได้บางวันวิ่งเป็นแบบ interval ก็ได้ อย่างเช่นวิ่งเร็วๆสัก หนึ่งนาทีวิ่งช้าสี่นาทีเป็นหนึ่งหนึ่งต่อสี่ก่อน
อ่าฮะ
พอเริ่มแข็งแรงเป็นหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อหนึ่ง แบบวิ่งเร็วหนึ่งนาทีวิ่งช้าหนึ่งนาที
อ่าฮะ
อันนั้นก็จะฝึกอีกรูปแบบหนึ่งผมก็จะเป็นเรื่องด้าน strength coach ใช่ไหม
เออ
อ่ะ
ในทีมก็จะมีแบบ
นี่ไปวิ่งมาแล้วเหรอ
ไปวิ่งแล้วดิ
อ่ะแล้วเขาอ่ะ
ก็มัวแต่ช้าเขานัดกันตั้งนานแล้วอยู่ก็ช้า
ใช่ไหมวะ ยังไม่รู้เลยว่าน้องมาคือมาปุ๊บแล้วออกไปเลยไม่คิดจะรอเลยว่างั้น
อืมอ่ะโอเคจะไปวิ่งอีกรอบไหมล่ะจะไปวิ่งอีกรอบไหมล่ะไปไหม
ไม่เอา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 
ก็แนะนำ
และนี่นะคะ นี่ค่ะน้องชายของมี่ค่ะนะคะ
สวัสดีครับ ฮะ
ส่วนนี้สามีเผื่อใครไม่รู้เผื่อใครไม่รู้เผื่อคิดว่าเปลี่ยนสามี
ครับผม ฮะ คุณเจตกิจปทุมครับเจ้าของเอ่อฟิตดีฟิตเนสนะครับ
ดิฉันตั้งใจว่าวันนี้ฉันจะอยากออกกำลังกายในบ้านไหนบอกว่าจะออกแบบว่าเออเบาๆใช้อุปกรณ์ในบ้านให้เป็นประโยชน์เผื่อท่านผู้ชมอยากจะทำตาม
ก็ เหนื่อยอะ เอาน้ำให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้ฟังเลยใช่ปะไม่ได้ฟังเลยใช่ปะที่พูด
เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยนะเนี่ย ฟังก็เดี๋ยวออกกำลังกายไงก็เดี๋ยวออกกำลังกายต่อเดี๋ยวหมายว่าเออเนี่ยซื้อเอาน้ำให้หน่อยน้ำแร่แต่บ้านเราไม่มีนะทำไมต้องออกไปซื้อนะ
หิวน้ำเหรอ คุณซีกินน้ำธรรมดาไม่ได้
เออซื้อน้ำแร่หน่อย
ไม่ต้องออกไปซื้อใช้เก่งจริงๆอยากกินน้ำใช่ไหมในบ้านมี
ทำไม
follow me
ไม่ใช่เอาน้ำแร่
เออนั่นน่ะเข้ามาเถอะนะมีอะไรดีๆเข้ามา นี่จ้าเครื่องกรองน้ำเซฟนะคะคือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าเวลาที่มี่จะเลือกอะไรเข้ามาที่บ้านนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับการกินการดื่มการใช้เนี่ยเราต้องเลือกแล้วเราต้องมั่นใจว่าแบบมันมีคุณภาพแล้วก็มีประโยชน์เพราะว่าพี่ซีอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะก็เป็นคนที่แบบเป็นคนง่ายๆแต่ความง่ายๆของเขาเนี่ยเขามีรายละเอียดเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเคยได้ยินไหมที่บอกว่าน้ำประปาดื่มได้ดื่มได้ค่ะแต่ว่าเราจะมีความกังวลว่ากว่ามันจะมาถึงเราเนี่ยมันจะมีสารตกค้างไหมมันจะสะอาดไหมท่อจะแบบสะอาดไหมไม่ต้องกังวลนะคะเรามีเครื่องกรองน้ำเซฟตัวนี้ค่ะความละเอียดของเขานะคะในการกรองเนี่ยมันจะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนก็คือง่ายๆคือมันกรองละเอียดมากแล้วก็เป็นเครื่องกรองน้ำที่นอกจากจะได้น้ำดื่มที่สะอาดแล้วนะคะเขายังเพิ่มคุณภาพให้กับน้ำอีกด้วยเพิ่มคุณภาพน้ำยังไงอย่างเช่นนะคะเพิ่มความเป็นด่างแล้วก็เพิ่มแร่ธาตุอย่างเช่นแมกนีเซียมหรือแคลเซียมด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะสามารถกรองน้ำประปาน้ำกร่อยแล้วก็น้ำบาดาลที่ผ่านการบำบัดเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ นี่นะคะ มีเองก็ต้องดื่มเช่นกันนะคะ อืมคือมันจะไม่มีกลิ่นแบบน้ำประปาหรือคลอรีนอะไรเลยกินแล้วแบบรู้สึกสะอาดค่ะ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ รอน้ำอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็มาเอาน้ำให้กรองให้เสร็จสรรพเรียบร้อยมีขวดของคอนของมัน
เครื่องอะไรเนี่ยไปเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เครื่องกรองน้ำจ้า
มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ติดเองเหรอ
จะบ้าหรอใครจะติดตั้งเองเขามีเจ้าหน้าที่มาติดตั้งให้นี่นะคะเป็นเครื่องกรองน้ำเซฟถ้าคุณซื้อเครื่องกรองน้ำเซฟปุ๊บเนี่ยโทรไปที่ call center หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เขามีสาขา ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศนอกจากนั้นแล้วนะมีบริการ on-site service ก็คือถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่ปุ๊บนะโทรกิ้งเนี่ยเข้ามาเลยตั้งแต่การสาธิตสินค้าติดตั้งสินค้าชำระค่างวดบริการซ่อมนะคะจนถึงเปลี่ยนสารกรองด้วยก็คือมาบริการทุกขั้นตอนถึงที่ที่คุณต้องการเลย
เอ้ยแล้วน้ำเนื้อมันอะไรคุณภาพมันได้เหรอนี่เราต่อกับอะไรเนี่ยท่อประปาเหรอ
มาตรฐานได้อยู่แล้วค่ะคือมาตรฐานนี้นะคะเขาจะผ่าน
ทำไม
ไอ เอส โอ แล้วก็มอกเรียบร้อยแล้วแต่วัตถุดิบกับสารกรองเนี่ยเขาก็นำเข้าจากต่างประเทศนะคะแล้วก็ผ่าน
อ่าฮะ อืม
เอ็น เอส เอฟ แล้ว
อ๋อ
รับรองว่าดีเลิศค่ะ นี่คือเหงื่อทำไมมันอะไรขนาดนี้เนี่ย
เออว่ะ เออแม่งไม่มีกลิ่นเลยอะ
ดี
เออได้ได้ได้ใช้ได้อืม
ฉันเลือกแล้วจ้ะ ไปได้จ้ะเอานี่ไปด้วยจ้ะออกกำลังกายนะจ๊ะ
นี่ นี่ก็หมายความว่าคือเราก็มีน้ำแร่ดื่มในบ้านแล้วดิ
ใช่จ้ะ
อุ้ยตายแล้วเลิศนะเนี่ย
ดีไหมจ๊ะ
โอ้ยเลิศค่ะ
ไปค่ะออกกำลังกายค่ะ
แต่ ไปเราไปทางนู้นกันดีกว่า
ไป
มาดิวะ
อ่ะ
มาดิวะ
เทรนเนอร์วันนี้เราทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะออกกำลังกายแบบอยู่ที่บ้านครับช่วงโควิดเราก็เลยจัดเป็นแบบใช้
มา
bodyweight
เออเวลาคุณเจอลูกศิษย์ที่ไม่ค่อยตั้งใจเนี่ยคุณทำไงบ้างคะ อ่ะวันนี้นะคะเจเจเขาก็เตรียมโปรแกรมมาให้เราแล้ว
จริงๆออกออกอยู่บ้านออกกำลังกายได้เยอะมากเลยนะจะใช้
เออ
bodyweight ก็ได้หรือถ้าใครมีขวดน้ำก็ได้ดัมเบลก็ได้วัน
อ่า
เออ
นี้ก็เลยจะแบบผสมแบบหลายๆอย่างให้ด้วยกัน
อ๋อ
เออแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้แบบโปรแกรมที่เจเจแบบออกให้เลยก็ได้
อ๋อได้ได้ที่เว็บไซต์ของ FitD ก็จะมีจัดโปรแกรมทั้งแบบเป็นกลุ่มแล้วก็แบบเดี่ยวด้วยเป็นอ้อนไลน์
เออ เดี่ยวก็ได
เราจะขึ้นให้ตามนี้ครับ
ไปไปอ่ะมาเริ่มเริ่มเริ่ม
อ่าโอเค
อ่ามาไหวหรือเปล่า
ใครเจเจเหรอ
ไม่กูเนี่ยไหวเปล่า ไหวหรือเปล่าอ่ามาลองดูอะไรฮะ
อ่ะ เริ่มจากการวอร์มก่อนอ่ะ
ตอนนี้ใครที่ดูอยู่ทำไปด้วยได้เลยนะลองเทสดู
อ่ะใช่
เดี๋ยว
อ่ามา
เริ่มจากแบบแกนกลางลำตัวก่อนกอดตัวเองเข้าเปิดออกเยอะๆกอดตัวเองเยอะๆยืดตรงนี้ยืดอกนี่ยืดหลัง
รัก
เออซาร่าคุณรู้สึกยังไง
เจถอยหลังหนึ่งแก้ว
อ่ะต่อ
บ้างอ่ะ
หนึ่งแก้วถอยหลัง
คุณรู้สึกยังไงอ่ะ เอ้ยซาร่าฟังกูด้วยซาร่า ไมค์ไมค์คุณรู้สึกไง
ลงไปต่อมานี้ต่อ
ไมค์มึงไม่ฟังกูอีกแล้วไมค์ ทำไมกูอยู่ในโลกของ Direct Sale อยู่คนเดียวเนี่ย
ท่ากวักน้ำดีอ่ะ
อันนี้คือได้ตรงไหนอ่ะ
อันนี้คือยืด hamstring ด้านหลัง
ไม่รู้สึกอะไรเลยได้ไง
อ๋อตรงนี้
ใช่ตรงนี้ข้างหลังไปเรื่อยๆเอามามาหัวไหล่เอาแบบวาดวงกลมกว้างๆไปข้างหลัง
ตรงนี้เหรอ ฮะ
กว้างๆอ่ะไปข้างหน้าอีกสักหกที
นี่ใกล้เสร็จยังอ่ะ
ได้ละ
นี่เพิ่งวอร์มไหมฮัลโหล
นี่ยังไม่เอาเลยเหรอเนี่ย
ถอยไปข้างหลัง ยืดตัวไปข้างหน้า ดี
โอ้โหไม่ออกกำลังกายไปเป็น
อุ้ย เช็ด
หายใจ
ชาติ
เค
เข้า หายใจออกดัน
อยากจะไปถึงสวรรค์ อยู่นั้นไปได้ก่อนไม่กลับมา ในวันนี
อีกอีก้ทีนึงอีกทีนึง
ยังไม่ยังไม่ได้อีกเหรอ
สุดท้ายโอเค อันสุดท้ายสุดท้ายของ
ฉันจะบินไปใน
เอาละขอบขอบขอ
จริงแล้ว
จินตนาการ
ขอบคุณ
อยาก เก่งเก่งท้องเยอะๆท่านี้จะได้ยืดฝั่งนี้แล้วแล้วออกแรงฝั่งนี้
โอ๊ยปวด
ลงลึกอีกขออีกสองที
โอ๊ย
หายใจออกขึ้น โอเคสลับฝั่ง
ไม่สนใจกูเลยอ่ะไม่สนใจกูเลยอ่ะ จะจริงจังแล้วนะ
โอเค นี่แบบจริงจังแล้วเตรียมเตรียม
มา
workout เป็นแบบ couple มาให้เอาไปเล่นคู่กัน
ครับ ได้
อุปกรณ์ฉัน นี่จ้า mat ฉันสีชมพูนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะของคุณแอรินนะคะ Everyday by P ขายของนิดนึงเสร็จแล้วค่ะไป
เออ
อ่ะโอเค เดี๋ยว you จะ plank รอ
แล้วพี่ทำอะไร
burpee ข้ามพี่มี่
เบอร์ปี้ทำยังไง
burpee จะมีให้เลือกสอง level level แรกคือแบบเต็มเต็มโดดไปวิดพื้นลง
อือฮึ
ขึ้นมา แล้วก็กระโดดข้ามพี่มี่
อ่ะแล้วนั่นมันพลาดอ่ะ
แล้วก็มาตรงนี้ ห้ามพลาดไง ห้ามพลาดไง
เออ
ไม่ได้อย่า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 พลาดนะไม่ได้ล้อเล่นนะ
เร็วๆมาความตั้งใจของเรา
ไป ผมต้องจับเวลาด้วยสิบที่ โอเค
อุ้ย
ดีสอง you เก่งท้องเยอะๆสาม
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบของฉันโอ้ยตัวสั่นแล้ว แมนนี่
เก่งไว้ เก่งไว้ ตรงนี้เก่งดันขึ้นมา
โอ๊ย
โอ้
ดี เท่าไหร่แล้วครับ
เก้า
เก้าแล้ว อย่าพึ่งแล้วขึ้นมาขึ้นอีกนิดเดียว โอเค สลับกันของ you เป็นแบบ modify ไม่ต้องวิดพื้น แค่เด้งไปเด้งมาแล้วกระโดดข้าม ขอสักแปดอ่ะให้ลดลดเหลือแปดพร้อมสามสองไป plank เนี่ยจะได้กล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรง burpee เนี่ยได้เกือบครบทุกส่วน ตอนที่เด้งกลับไปเกร็งท้องดีๆ ไม่ให้หลังแอ่นนะเอ็มดีแล้วก็โดดกลับไป อี พี ซี ทำไปนานแล้วเนี่ย you
อย่ากวนตีนอย่ากวนตีนเร็วๆดีๆตั้งใจดิคนเขาดูอยู่บ้าปะเนี่ย
อีกทีเดียว อีกทีเดียว เก่งไว้ เก่งจะดันไม่ไปเก่ง โอเค พักแป๊บเดียว ให้พักนิดนึงได้ ยิ่งอากาศร้อนๆกินน้ำเย็นได้นิดนึง มันจะทำให้แบบ heart rate ลงมา
ฉันจะบินไปในจินตนาการ
มันนี่เหงื่อมันออก
ฉันจะบิน
อันนี้อย่าเหยียบได้เปล่าออกไป เท้าสกปรกอย่ามาโดน
โอเค ต่อไปเป็นชุดที่ สองคนหนึ่งจะ
ครับ
wall sit อีกคนหนึ่งจะ monster walk wall sit เนี่ยคือแค่ นั่งลงไปพิงกับกำแพง
อ่า
แค่นี้เอง
อืม
โอเค ต่อไป monster walk ให้เลือก mini band
คืออะไรอ่ะเอ้ยฟิตดีเฮ้ยคืออะไรวะ
อ๋อแฮ่อันนี้ที่ขายอยู่ครับฟิตดี
ใส่ไง
มันจะดีเพราะว่ามันใช้ได้ทุกที่ใช้ได้ง่าย แล้วก็เล่นได้หลายท่า หนึ่งในท่านั้นคือ
อืม
mini band เราจะไว้ที่ข้อเท้า แล้วเราก็จะดันไปข้างๆ แค่นี้ แค่นี้ ไปข้างๆ ได้ก้น
อ๋อมันจะ
ให้
เขาทำวอลซิต
ให้ให้เลือกได้เลย โอเค พีซี Monster Walk
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
ขอไปไปกลับสองรอบแล้วก็แตะมือเปลี่ยนกัน
เนี่ยเหรอ
ใช่ พร้อมไหม
พร้อม
สามสองไปพี่ซีขอไปกลับสักสองสามรอบ
แมนนี่อย่าอู้อย่าอู้แมนนี่แมนนี่
ยิ่งพี่ซีช้าพี่มี่ก็จะนานหน่อยเก่งไว้
ที่ทำถูกปะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงทำถูกปะเนี่ย
ถูกถูก go to happy place
Happy place
happy place
place
ดีออกแรงจากก้นอีกสองรอบ
ฮะ
โอเค go
ใช่ไหมเมื่อกี้กี่รอบแล้ว
ถูกแล้วเนี่ยครบแล้วเนี่ย
โอเคกลับไปแตะสลับ
ไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยังไม่แตะเลย
แมนนี่แม่ง
อ่ะเตรียมตัวพี่ซีลงครับ
ให้มันเริ่มก่อน
เมื่อกี้เขาก็ทำรอแมนนี่เหอะ
โอเคเตรียมตัวและไปลงอีกต้นก้นอยู่ใต้เข่าลงอีกลงอีกดีเก่งโอเคขอท่านี้ท่านี้สวยดีดีมากเก่งมากต้องคอยชม <laughs> อ่ะรอบแรกแล้วขออีกรอบหนึ่ง
อันนี้อย่ากวนส้นตีนได้ป่ะ
นี่ไม่ทำอย่างนี้กับเขา
แม่เมื่อยมากเลยอ่ะ
มือขึ้นมานี่ไม่อู้แบบนี้มือขึ้นมา
อันนี้อย่ากวนตีนอันนี้
ต้องกลับมานี่
ก็ก็แตะเร็ว
ๆกลับมาแตะโอเคโอเค
ๆ
ท่านี้ก็จะได้ทั้งอันนี้ก็จะได้ขาอันนี้ก็จะได้ก้นเล้าลานไปทั้งขา
โอเคเยี่ยมข้ามข้ามไปข้าม
อันนี้
เหงื่อออกแล้วดูแบบ
อ่ะโอเคเปลี่ยนท่าต่อไปเพราะเราเหลือเยอะ
หัวเวลาร้อนๆเหงื่อแตกมันมาแล้วอารมณ์มันมา
เราจะคนนึงจะทำซูเปอร์แมนอีกคนนึงจะกระโดดเชือก
ซูเปอร์แมนทำไง
มือไปข้างหน้า
ท่านี้ได้อะไรอ่ะ
ลง
ซูเปอร์ได้
อันนี้จะได้แบบกล้ามเนื้อหลังด้านหลังอีกคนนึงจะกระโดดเชือก
ถ้าโดดเชือกไม่เป็นโทรหากันได้นะเขาโดดเชือกตามกันนะ
โทษนะกันเพราะว่าขายเชือกเองโทษที ถ้าสมมติว่า
การจะเป็นแบบนักมวยหนาๆหน่อยแต่อันนี้จะเป็น speed rope จะต่างกัน
ถ้าเราอยากได้ speed เพื่ออะไร
speed มันก็จะเป็นแบบฝึกความเร็ว speed
ความเร็วแต่อันนั้นคือ
อันนี้มันก็
ความแข็งแรง
ความแข็งแรงความหนักด้วย
ไปเรื่อยๆแล้วแต่อยากได้แบบไหนนะคะ
ใช่
อ่า
สามารถติดต่อได้นะคะ
ติด
ฟิตดี
ติดตา
คอม แล้วก็ของการที่กันกันตะถาวรนี่ขายให้ด้วย
โอเคสามสองไปอ่าดีมากไปเรื่อยๆช้าลงได้แน่
เฮ้ยคุณเก่งอ่ะ
ไม่เสียชื่อหายใจเข้าหายใจออกยกดี ตามองพื้นไว้ยกขึ้นมายกยกยกดีขออีกสี่ทียกก้นขึ้นยกก้นขึ้น
โดดเชือกเป็นบ้าโดดเชือกเป็นบ้า
โอเคพอพักเก่งมาก
ทำไมมาซูเปอร์แมนเหนื่อยกว่า
หนึ่งนาทีได้ เราจะทำ plank แตะกัน อันนี้ก็จะเป็น
เอาคน
couple workout เราเราจะทำแบบนี้ คนหนึ่งจะ plank เบาะนี้ใช่ไหม อีกคนหนึ่งแพ้เบาะนู้น
อ๋อ
แล้วก็แตะมือ
อ๋อ
สลับไปมา
อ๋อ
แค่นี้ โอเค
อืม
เราจะทำ high plank
ไฮแพงคืออะไร
อยู่แบบนี้ ยกแขนขึ้นไป
นี่มีเรียก low plank ลูกเขาให้ไฮ
มา
สบายอ่ะ
high plank แบบนี้ อยู่ห่างกันประมาณนี้
อันนี้ขยับออกไป มันต้องแตะกันอย่างนี้แล้วแขนอะไป
ห่างกันไม่ได้หรอกเขารักเมียมาก
ฮันนี่
นี่เขารักแม่เนี่ยลูก
เฮ้ยเทเนอร์
ไม่ใช่บอกรักก่อนสิ
โอ้
รักมาก รักมากมากมาเลย
รักยังไงอะรักยังไงลูก
รักที่สุดเลย นี่ฮันนี่เข้าใจปะนี่มันถึงจะเนี่ยเห็นปะลองยื่นมือมา
ไหนไหนไม่เห็นโดนอะไรเลย
อ่ะไป
ห้าสี่สามสอง
โอ้เหี้ยเหงื่อ
แตะหนึ่ง สอง สามตอนไปเอวไม่ขยับเก่งไว้สี่ดีสมมติว่ามีขวดน้ำอยู่ห้ามห้ามไม่ร่วงไม่งั้นเริ่มใหม่ ดี ฮึบเก่งไว้ ดี
เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ่ะพี่พี่ซีด้วย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
พี่ซีด้วยอย่าห้ามร่วง อุ้ยทำไมพี่ซีไม่มีก้น
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยังยังมึงยังไม่หยุดอีก
มันไหลลงมาเลย เก่งไว้ เก่งตัวไว้ อ่ะไป นั่นแหละเออ
ไอ้สัส
สิเกเลยโง่เลยได้ สีเลยเค สีเลยฟักไฟ ใหญ่เส
เก่งมาก
โมลักสี
อีกห้าที
หลูตงฟักไซ
เฮ้ยเร็วๆด้วย
อีกสี่อีกสี่
กี่กู มึงก็เอาขวดน้ำออกดิกูจะทำเร็วๆมือมือมืออีกข้างหนึ่ง
อีกสาม อีกสามที
มือ
อ่ะอีกทีเดียว
มือ
เอาอีกทีนึงอีกทีนึง
โอเคเก่งมาก
โอ้
ปกติคนเราทำแพลงที่บ้านอ่ะ มันก็จะแบบธรรมดาไปแต่ถ้าอยากจะแบบ
ใช่
challenge ตัวเองนะคะเอาเนี้ยทำยังไงได้ให้เราแบบนิ่งที่สุดไม่ให้มันหล่นลงมา
อืมเอา
ซึ่งท่าเนี้ยโห พี่เมย์ทำได้แบบสบายๆ
สบายสบาย ก็สำหรับคนที่ออกกำลังกายบ่อยๆแบบผม ไม่ว่าจะท่าไหน ผมก็สบายมาก ทุกคนก็คงจะเห็นอยู่แล้วว่า คนที่แบบแข็งแรงอ่ะร่างกายแข็งแรงมันมันก็ มันก็จะ
ปากเป็นอะไรอ่ะ
มันก็จะดีอย่างเงี้ย
ปากเป็นอะไรอ่ะ อ่ะ
ให้อีกท่าหนึ่งแล้วกันเป็นแบบ couple อันนี้ง่ายแล้วง่ายๆหันหลังชนกัน จะเล่น
เออเอาเอาซื้อ
ประสาทจะแดกอยู่แล้วอ่ะคิดดูดิเหนื่อยอ่ะ
Russian twist
ทำไม
ส่งขวดน้ำ
โอ้ยมา
แค่ส่งขวดน้ำให้กันแค่นี้
มาเลยมาเลยห้าสี่สามสองมาเร็ว
เออเอา
เปลี่ยนฝั่ง
หลอกกันโอเคดี ดีเออบิดตัวแบบใช้ตัวบิดไป
ให้เร็วกว่านี้อีก
ไม่ไม่ได้ส่งแต่แขน
เร็วกว่านี้อีก
มันต้องอย่างนี้ป่ะ
นี่ถ้าขี้เกียจอะไปนอนก็ได้ หันให้มันแบบทั้งตัวหน่อยไม่ใช่ยื่น
ก็มันนี่อยู่ใกล้เกินอะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มึงพูดมึงเมื่อกี้ยื่นยื่นยื่น มึงพูดมึง
อ่ะ
หันมาเยอะๆหน่อยสิ
หันไปใช้ตัวบิดเยอะๆบิดตัวเยอะๆดี
หันมาอีก
แล้ว
เนี่ยไม่จบสักทีเห็นนี้ตั้งใจทำสิ
เมื่อกี้เราทำด้านไหนอะสสลับด้านแล้ว
สลับด้านด้านนี้
เออหมุนอีกด้านหนึ่งดี
เอวกูเคล็ดหมดแล้วเนี่ย
หมุนแค่ด้านเดียว
มาตั้งแต่ลองลองตั้งใจทำสิ
ดี
ตั้งใจทำ
บิดตัวเออเวลาออกแรงหายใจออกดี ทีตียืดตัวขึ้นอีกนิดนึง
ไหนตั้งใจทำเหมือนแบบเป็นนักกีฬาทีม
อีกสามที่ ดี อีกสองอีกทีเดียวโอเค พักพักได้
เขาออกเสียงเงี้ยเวลาออกกำลังกาย อัพอัพ พี่พี่ออกเสียง อัพ อัพพ่องกูไม่ไหวแล้ว
ขำ
หลังจากออกกำลังกายเสร็จจะต้องยืดเส้นคูลดาวน์ค่อนข้างสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นการยืดหรือว่าทำโฟมโรลอะไรเงี้ยดี
อ่า อ่า
โฟมโลคืออะไร
อ้าวนั่นไง
อันนี้คืออะไร
ก็คือเป็นการแบบเหมือนเครื่องแบบเอาไว้นวดหรือใช่ไหม
อ่าใช่จริงเรา
ทำให้ดูเงี้ยแล้วก็โอ้โห
เออ เราจะไถผ่านกล้ามแต่แต่ไม่ผ่านกระดูก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออใช่เอาแค่แบบผ่านกล้ามเนื้อตรงนี้
อุ้ยสบายอ่ะ
เออ
โอ้โหอือหือดีมาก อ๋อ
คือถ้ายิ่งเจ็บมันจะมีผมว่า
มันนี่
นี่อารมณ์อ่ะ
เขาก็มีอารมณ์เหมือนกันอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
สำหรับใครที่อยากจะทำตามพี่พี่ซีนะครับสามารถทำตามแบบนี้เป็นท่าๆทั้งหมดอย่างละสามเซตแล้วก็พักนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะ burn เยอะๆสามารถทำทุกท่าแบบต่อเนื่องเลยสามสิบวิพักสามสิบวิต่อกัน สี่ห้า ท่าที่วันนี้สอนไปนะครับทำทั้งหมดสามรอบรับรองว่า burn กระจุยแน่นอนครับ
อือหือ
Fresh มากค่ะ
ถือว่าเยี่ยมยอดวันนี้นะได้ออกกำลังกายถึงแม้ว่าเราจะไปฟิตเนสไม่ได้เนาะช่วงโควิดนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะพี่มี่นะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินและน้ำดื่มนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จ้า
ถ้าคุณจะกินน้ำต้องกินน้ำที่สะอาดนะคะซึ่งก็บอกได้เลยนะคะว่าควรจะพิจารเครื่องกรองน้ำ
อ่าครับ
SAFE นะคะ
ครับ
สามารถกรองน้ำได้ถึง สองหมื่น ลิตรนะคะ หรือว่า สอง ปีถือว่าคุ้มมากๆนะคะ และใครที่อยากจะซื้อนะคะ คือสามารถผ่อนได้โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต
ครับ
มันแบบสะดวกสบายมากๆค่ะ
ครับจะเอาอะไรเข้าร่างกายก็ต้องแน่นอนครับจะต้องสะอาดต้องมั่นใจจริงๆได้ทุกประเภทของน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาน้ำบาดาลที่ผ่านการบำบัดแล้วหรือว่าน้ำกร่อยก็ตามนะครับก็วันนี้ขอบคุณเจนะไม่ต้องออกไปข้างนอกก็สามารถออก
ค่ะ ค่ะ
ใช่
กำลังกายได้นะ
ใช่
จริงๆครับช่วงนี้จริงๆมันต้องแบบคอยดูแลร่างกายอยู่ตลอดเวลาให้มันแบบแข็งแรง
อืม อืม อืม
ใช่ไม่ใช่แบบว่า เออ นึกได้ทีออกทีเราควรจะออกแบบมันเป็นการสะสมไปเรื่อยๆ
เออ
อันอันอันนี้บอกใครนะ
ถูกไหม บอกตัวเองบอกตัวเอง
อ่า แต่ถ้าบางคนสมมติว่าไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วมันจะออกออกกำลังกายยังไงไม่ค่อยไม่มีประสบการณ์ไม่มีคนบอกว่าเอ๊ะท่ามันจะถูกไหมก็เข้าไปได้ที่
ฟิตดีครับ
ซึ่งเราก็จะมีเทรนเนอร์ออนไลน์สอนกันเลยคุยกับเทรนเนอร์เจเป็น instructor ด้วยแล้วก็จะมีอีกหลายท่านด้วยนะครับ
มี
ใช่ครับ
อ่า
อี พี นี้นะฮะเป็นการออกกำลังกายแบบนะสนุกสนานกันในบ้านเราก็ทำเป็น
ค่ะ
สนุกสนุกขำๆแต่ได้เหงื่อจริงๆนะวันนี้ขอขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ก็อยากจะไปให้ถึงสวรรค์
ฟิตต่อ
แหม มีแรงขึ้นมาเลย